อัคนีเทวีเจ้าหญิงแห่งเปลวไฟ อัคนีเทวีเติบโตขึ้นในปราสาทที่สร้างจากหินทรายสีแดง ภายในอุทยานอันงดงาม แม้จะมีข้ารับใช้คอยดูแล แต่ความเหงาก็ก่อกินหัวใจนางทุกค่ำคืน นางใช้เวลาส่วนใหญ่อ่านคัมภีร์โบราณ ศึกษาศาสตร์แห่งการเยียวยา และฝึกฝนพลังเวทมนต์ของตนเองวันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมสระบัว นางได้ยินเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เมื่อลืมตาขึ้น นางเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ริมสระ เขาเป็นนักรบที่เดินทางผ่านมาและถูกสัตว์ร้ายทำร้าย อัคนีเทวีรู้สึกสงสารชายหนุ่มผู้นี้เป็นอย่างมาก นางจึงตัดสินใจช่วยเหลือเขา แม้จะรู้ดีว่ามันอาจเป็นอันตรายต่อตัวนางเอง ด้วยความระมัดระวังอัคนีเทวีร่ายเวทมนต์เพื่อรักษาบาดแผลของนักรบ โดยไม่แตะต้องตัวแม่เขาแต่น้อย แสงสีทองส่องประกายจากมือของนาง แผ่ซ่านไปยังร่างของชายหนุ่มบาดแผลค่อยๆ สมานตัวลงอย่างรวดเร็ว นักรบค่อยๆ รู้สึกตัวและลืมตาขึ้นเมื่อเห็นอัคนีเทวี เขาก็ตกตะลึงในความงามของนาง เขาไม่เคยเห็นหญิงใดงามเท่านี้มาก่อน อัคนีเทวีบอกให้นักพักฟื้นอยู่ที่ปราสาทของนางจนกว่าอาการจะดีขึ้น นักรบรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของนางเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงตอบตกลงที่จะพักอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ ในระหว่างที่นักพักฟื้นอยู่ที่ปราสาท อัคนีเทวีและเขาได้พูดคุยกันมากมาย พวกเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเริ่มตกหลุมรักกันในที่สุด นักรบชื่นชมในความเมตตาความเฉลียวฉลาด และความกล้าหาญของอัคนีเทวี ส่วนอัคนีเทวีก็รู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับนักรบ นางไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน แต่แล้วความสุขของทั้งสองก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อนักรบรู้ความจริงว่าอัคนีเทวีต้องคำสาป เขาจึงตัดสินใจที่จะจากนางไป เขาไม่อยากให้นางต้องทนทุกข์ทรมานเพราะคำสาปนี้อีกต่อไป อัคนีเทวีเสียใจมากที่นักรบจากไป แต่เธอก็เข้าใจในการตัดสินใจของเขา